ค่ะสวัสดีเพื่อนๆใน Socialcam ทุกคนนะคะ ก็ชื่อน้ำผึ้งนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนเลยพอดีเปิดร้านขายเครื่องสำอางอยู่ในอินสตาแกรมนะคะ ก็จำหน่ายเครื่องสำอางราคาไม่แพงค่ะ คุณภาพเลิศค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ IG ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ก็วันนี้น้ำผึ้งก็จะมีตัวเด่นของทางร้านก็คือ เป็นไฮไลท์ตัวนี้เลยนะคะ
ชื่อว่า Highlight LDM นะคะ ตัวนี้เป็น 95%ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 180 บาทนะคะ มีทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งนะคะ ตัวนี้ใช้ยังไงนะคะ ก็น้ำผึ้งจะมีตัวใช้ที่ใช้อยู่แล้วนะคะ น้ำผึ้งใช้เองด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ เนื้อก็จะเป็นเนื้อเนียนละเอียดนะคะ ใช้ยังไงก็จะใช้นิ้วหรือใช้แปรงปัดก็ได้นะคะ แต่ว่าน้ำผึ้งถนัดนิ้วนะคะ ก็แตะลงมาเลยค่ะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้ เนื้อมันจะเนียนมากเลยนะคะ ก็ใช้ไล่บริเวณ สันจมูกนะคะ ไล่บริเวณสันจมูก มุมปาก แล้วก็โหนกแก้มนะคะ สองข้าง ตัวนี้ก็จะทำให้จมูกดูเป็นสันนะคะ แล้วก็ทำให้หน้ามีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้อยากบอกเลยว่าฮิตแล้วก็ขายดีมากๆนะตอนนี้นะคะ สินค้าขาดบ่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็สั่ง
ซื้อกันได้นะคะ แล้วก็ ทางร้านก็มีสินค้าหลายอย่างนะคะ ก็คือเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลย
นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอแนะนำตัวแล้วก็ฝากร้านนะคะ ก็ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ไปเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ